ใครที่มาจังหวัดระยองนะครับ ต้องมาแวะร้านนี้นะครับ ร้านนี้ชื่อครัวลุงระนะครับ ครัวลุงระเนี่ยเขาจะมีชื่อในเรื่องของอาหารสดใหม่นะครับ ตั้งอยู่บนถนนหาดแสงจันทร์นะครับ และราคาไม่แพงด้วย บรรยากาศก็ติดริมทะเลเลย
วันนี้มาเที่ยว หาอะไรกินนะครับ ที่ครัวลุงระนะครับ จังหวัดระยอง ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับ คนก็แน่นแล้วนะครับ ร้านเนี่ย ที่จอดรถเริ่มเต็มแล้วนะครับ ไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ
ลุงระแกก็เปิดทุกวันนะครับ แต่ว่ามาเร็วหน่อยก็ดีนะครับ มาสักสิบโมงจะได้ไม่แน่นนะครับ ที่ร้านเนี่ยตั้งอยู่บนถนนหาดแสงจันทร์นะครับ ถ้ามาจากสุขุมวิทเนี่ยจะมาทางถนนท่าบรรทุกก็ได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ เก้า นาที หรือจะมาทางปากน้ำก็ได้ อันเนี้ยก็มาได้เหมือนกัน จานแรกจะเป็นยำสามไข่นะครับ จะมีไข่ปลาเรียวเซียว ไข่ปู แล้วก็ไข่แมงดา จานที่สองจะเป็นปลาโม่งทอดน้ำปลานะครับ มีเครื่องยำมาด้วย แล้วก็กะเพราหอยเชลล์ราดข้าวครับ
ตอนนี้อยู่ที่ครัวลุงระนะครับ จังหวัดระยอง อยู่ตรงหาดแสงจันทร์นะครับ อันนี้จะเป็นหาดแสงจันทร์ เราสั่งเมนูมาสามอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นยำสามไข่ จะมีไข่แมงดา ไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ แล้วก็ไข่ปู อันที่สองจะเป็นปลาโม่งตัวใหญ่มาก ปลาโม่งทอดน้ำปลานะครับสองตัว ราคาไม่แพงนะครับที่นี่ มีเครื่องยำมาให้ด้วย ไปกินกันครับ ไปกินกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
จานแรกก็คือยำสามไข่นะครับ จะมีไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ ไข่ปู แล้วก็ไข่แมงดา คือรสชาติแบบจัดจ้านมากนะครับ ซอยมะม่วงน้ำดอกไม้ใส่อีกคลุกกับเครื่องยำ โอ้โห สุดยอด
อืม อืมโคตรจี๊ดอ่ะ กะเพราเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีกะเพราหอยเชลล์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ปั๊มสั่ง อันนี้จะเป็นยำสามไข่นะ ดูโหเจ๋วเจ๋วมากเจ๋วมากเนี้ย มีไข่ปลาเรียวเซียว มี ไข่แมงดานะครับ แล้วก็ ไข่ปู โคตรแซ่บอ่ะ ไม่ได้สั่งเยอะนะครับ ก็คือเหมือนเรามากินข้าวปกตินะ ถ้าเมนูทางร้านเนี่ยเขามีเยอะมากเลย เขาจะมี แกงส้ม พวกแกงส้มด้วยนะครับ แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวครับ บางคนก็เรียกปลาเรียวกิวนะ ปลาโม่งอันเนี้ย ทำได้หลายเมนูมากเลย ราดพริกก็ได้ทอดน้ำปลาก็ได้ ต้องรีบกินแล้ว ตอนนี้ฝนมาแล้วในทะเลเนี่ย ครึ้มเลย ต้องรีบแล้ว ดูที่ทะเลนะครับ มืดมาก ทะเลมืดแล้ว ลมมาแล้วครับลมเริ่มแรงแล้ว ขอตัว ไปทานก่อน
ทุกคนหลังจากนั้นเราก็เป็นผู้ประสบภัยนะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จพอดี พายุเข้าครับ ฝนตกหนักมากนั่งกันเปียกเลยครับ ก็เลยเช็คบิลครับ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้าน บิลก็ออกมาราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ทานจนอิ่มเลย ฝากไว้กับภาพสวยๆนะครับ ของหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง ใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ แวะมาได้เลยครับ บรรยากาศดี อาหารอร่อย ราคาไม่แพงครับ ฝากไว้ด้วยกับครัวลุงระ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ